สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับเข้าสู่กับช่วงของรายการรอบรั้วสมุทรปราการนะครับเช่นเคยเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์ 12 นาฬิกาโดยประมาณจนถึงเวลา 13 นาฬิกานะครับวันนี้อยู่กับผมพรพิทักษ์นะครับก็สวัสดีคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังทางคลื่น FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับและก็ FM 90.10 เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับติดตามรับฟังรับชมกันไปพร้อมๆกับทางบริษัทสาครเคเบิลจำกัด วันนี้นะครับในส่วนของเรื่องราวที่จะพูดคุยนะครับหลายๆท่านก็คงจะเคยได้ติดตามนะครับในส่วนของข่าวสารต่างๆจากทางจังหวัดสมุทรปราการมาบ้างแล้วนะครับเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐ.ซึ่งหลายๆท่านนะครับก็คงจะมีความคิดว่าเอ๊ะการจัดเก็บข้อมูลจปฐ.นี้นะครับมีความสำคัญและก็มีความเป็นมาอย่างไรนะครับการจัดเก็บไปนั้นนะครับจัดเก็บไปเพื่ออะไรนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมมีแขกรับเชิญ3ท่านนะครับที่จะมาพูดถึงเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐ.นะครับขอแนะนำท่านแรกที่อยู่ข้างๆผมนะครับ เริ่มจากขวามือของผมนะครับคุณเจริญขวัญนายเนตรนะครับเป็นนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะครับจากทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรปราการครับ ครับและท่านต่อไปนะครับคุณเครือวันพึ่งสายนะครับ เป็นอาสาพัฒนาชุมชนภาคประชาชนนะครับจากทางอำเภอพระสมุทรเจดีย์ครับ และท่านที่3นะครับคุณกฤษณะอยู่สุขนะครับเป็นนักพัฒนาชุมชนตัวแทนจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมฟ้าผ่าจังหวัดสมุทรปราการครับก็ขอต้อนรับทั้ง3ท่านนะครับเข้าสู่รายการรอบรั้วสมุทรปราการนะครับก็สวัสดีทั้ง3ท่านเลยก็แล้วกันนะฮะสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ถือว่าโอกาสดีนะฮะที่มีโอกาสได้มาพูดถึงในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานกัน นะครับมีหลายๆท่านก็สงสัยเหมือนกันนะฮะว่าเอ๊ะการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานนะครับ จริงๆแล้วนะฮะเราจัดเก็บไปเพื่ออะไรแล้วก็ทำไมต้องจัดเก็บนะครับเดี๋ยวขอเรียนถามคุณเจริญขวัญก่อนก็แล้วกันนะฮะในฐานะที่เป็นตัวแทนของ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เป็นไงบ้างครับในส่วนของเรื่องนี้
จริงๆแล้วข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐเนี่ยนะคะมันก็เป็นข้อมูลที่แสดงให้ถึงลักษณะ ของสังคมไทยนะคะในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ
ครับ
เพราะว่าข้อมูลนี้คุณเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนทุก5 ปีนะคะตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ
ครับมีการปรับเปลี่ยนทุก5 ปี
ใช่ค่ะ
นะฮะเราเริ่มกันจัดเก็บมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มจริงๆแล้วตั้งแต่ปี 2525 นะคะแต่ว่า
ครับ
เพิ่งจะมอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยรับผิดชอบเมื่อปี 2532
ครับ ตั้งแต่ปี 2532 เป็นต้นมา
ค่ะ
เราเริ่มมีการจัดเก็บแล้ว นะครับแล้วการจัดเก็บเนี่ยนะฮะเราจะต้องเอาไปทำอะไร
จริงๆแล้วเนี่ย
ครับเอาความเป็นมาก่อนนะฮะครับเอาความเป็นมาก่อนแล้วกันว่าทำไมเราต้องมีการจัดเก็บ
คือเป้าหมายของการจัดเก็บเนี่ย
ครับ
เดิมเนี่ยเขา คิดว่าประชาชนเนี่ยควรจะได้รู้ปัญหาของตัวเองนะ
ครับ
ได้รู้ข้อมูลของตัวเองว่าณเวลาหนึ่งเนี่ยตัวเองเนี่ย ตกเกณฑ์ข้อไหนบ้าง
ครับ
มีปัญหาที่ไหนชุมชนมีปัญหาที่ไหนจะได้รู้ปัญหาของตัวเองของชุมชนนะ จะได้แก้ปัญหาได้ถูกจุด
นะฮะนี่คือการจัดเก็บข้อมูล
ใช่ก็คือหลักการง่ายๆก็คือ ปัญหาของใครปัญหาของเราเราก็ต้องแก้ไขเองใช่ไหมคะปัญหาของชุมชนก็ต้องให้คนในชุมชนแก้ไข
ครับ นะฮะทีนี้ภาพรวมของสมุทรปราการนะครับเท่าที่จัดเก็บมานะครับตั้งแต่ปี 2532 ใช่ไหมฮะจัดเก็บมานะครับเรื่อยๆมาเนี่ยฮะเราจะต้องมีการจัดเก็บกันทุกปีไหมฮะ
จะเก็บทุกปีค่ะ
จัดเก็บทุกปีเลย นะครับเอางั้นขอข้ามไปถามในส่วนของ ตัวแทนจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมฟ้าผ่ากันนิดหนึ่งนะฮะคุณกฤษณะนะครับขอเรียนถามนะครับในส่วนของการจัดเก็บข้อมูลนะครับของภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี้นะฮะเป็นยังไงฮะ
ก็ คือเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ
ครับ
คือมันเป็นข้อมูลเบื้องต้นข้อมูลทางด้านคุณภาพชีวิตนะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการทำแผนพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละปี
ครับ
เพราะว่าการเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานของจปฐเนี่ยเก็บช่วงเดือนมกราถึงมีนานะครับแล้วก็จะคาบเกี่ยวกับช่วงทำประชาคมหมู่บ้านของแต่ละท้องถิ่นก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นพื้นฐานในการจัดทำแผนของแต่ประจำปีครับ
ครับ ครับก็คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นหลักนะที่จะต้องมีการจัดเก็บนะฮะแต่ละแห่งเนี่ยองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าจะเป็นเทศบาลอบตต่างๆนี่นะฮะจัดเก็บกันหมดไหมฮะจังหวัดสมุทรปราการ
ก็หมดครับทุกตำบลครับ
ทุกตำบลเลย
ถ้าเขตเทศบาลก็เป็นเทศบาลเขตอบตก็เป็นอบตตัดเก็บ
ครับ แล้วในส่วนของการจัดเก็บข้อมูลนะฮะได้ข้อมูลไปเนี่ยนะฮะ เราเอาไปทำอะไรครับ เดี๋ยวขอ เรียนถามคุณเจริญฝัน
พอได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีการประมวลผลนะคะซึ่งหมู่บ้านเองเนี่ยก็จะได้ทราบปัญหาของตัวเองเลยณตอนที่จัดเก็บแต่ว่าเวลา
ครับ